สวัสดีชาวเศรษฐีทุกคนครับ ในช่วงระหว่างอีเวนต์แบบนี้ หลายๆคนก็กำลังตามหาจี้ที่โหดที่สุดในอีเวนต์ ก็คือ เรดมอนสเตอร์ ใช่ไหมครับ อืม ถ้ามีคู่กับไอรินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย เพราะว่าจะใช้ไอริน combo กับ เรดมอนสเตอร์ ได้ one turn kill ได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าในแผนที่วงกลม ทุกคนดู ดู ไอรินไม่สามารถใช้ในแผนที่วงกลมได้จาก skill ปืนฉีดน้ำของน้องซึ่งเป็นจุดเด่นนั่นเอง ตอนแรกคิดว่าจะเอามาเล่นแผนที่วงกลมเพื่อให้เออ ไปแบบไปแบบปล่อยน้ำไปทั่วแผนที่อะไรแบบนี้ เพราะว่าเขาเคลมไว้ว่าแผนที่วงกลมก็คือย้ายไปภายในแถวได้ ซึ่งลักษณะเด่นของแผนที่วงกลมก็คือแผนก็คือทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดในแผนที่ก็คือหนึ่งแถว คิดว่าน่าจะเล่นกับไอรินได้แต่ปรากฏว่าไม่ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่นกับลูลูเบล ถึงแม้ว่าไอรินจะเล่นไม่ได้ แต่ว่าลูลูเบลก็เล่นได้ดีนะ อืม เพราะว่าพื้นที่วงกลมที่เป็นจุดสตาร์ทหรือว่าเกาะร้าง หรือว่าพื้นที่ที่ ที่ให้เก็บจี้ ที่ให้เก็บจี้ป้องกัน skill บังคับย้ายอะตรงมุมซ้ายขวา ยังถือว่าเป็นหัวมุมสำหรับลูลูเบลอยู่ แล้วลูลูเบลก็ยังสามารถใช้ skill หัวมุมที่เปอร์เซ็นต์น้อยนิดของลูลูเบลได้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกดีไหม เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยออกทั้งเรดมอนเตอร์แล้วก็ทั้ง skill ของลูลูเบล เราเอามาดูกัน จี้ที่เราจะใช้ก็คือ จี้หมวกกำแพงเหล็กเอาไว้ป้องกัน จี้เรดมอนเตอร์ เป็นจี้ที่โหดที่สุดในอีเวนต์นี้ แล้วก็ดูดเอาไว้ดูดเนาะ แล้วก็โดนสลับหลุม เผื่อเขาวางหลุมดำไว้ที่จุดสตาร์ท ไปกันเลย อืม ถ้า skill ลูลูเบลติดอีกก็น่าจะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
พอๆกับไอรินนะ น่าจะเล่นได้พอๆกับไอริน แต่เสียดายที่ไอรินเล่นในแผนที่นี้ไม่ได้ มันก็เล่นได้แหละ แต่ว่าใช้ skill เปิดวาล์วน้ำไม่ได้ เสียใจ เสียใจมาก มาเจอกับตัวสวีทเอเทล โอ้โห จี้อย่างโหดอะเบิ้ลสิบสอง
Double แปด
ใจหาย นึกว่าทอยแปดแล้วจะไปลงคุก แต่ไม่ใช่สำหรับแผนที่นี้ เห็นไหม เรายังสามารถใช้ skill เหาะเหินได้อยู่ เราจะเล่นวิกหรือล้มดี เอากึ่งวิกกึ่งล้มไปก่อนเนาะ สำรองไว้
สร้างแลนด์มาร์ค
เอ้า เออ เราน่าจะเอาดูดแถวมา <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เนี่ย เราทอยไม่เบิ้ลอ่ะ ออก ออกแต่ skill เสา เปอร์เซ็นต์ของลูลูเบลมันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เมื่อตกพื้นที่หัวมุมเฉยๆ ไม่ใช่ skill เปิดน้ำ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไอริน ก็ถ้าเกิดเอาว่าเอามาเล่นแผนที่นี้ได้มันก็จะโกงเกินไป จี เอ็ม น่าจะคิดแบบนั้น
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาก็เลยไม่ให้เอามาเล่น เห็นไหมเราน่าจะเอาดูดแถวมา ชิน เพราะว่า ดูดสี่ช่องมันก็มีป้องกัน ห้าสิบ ไง เราใช้ เรดมอนสเตอร์ ไม่คุ้มนะใน turn แรก เพราะว่าเราวนได้น้อยมาก เอากับดักวางไว้ตรง landmark เขา แล้วก็ทอยกดคลิกคู่เลย ทอยเบิ้ลสอง เราต้องใช้ให้คุ้ม เรดมอนสเตอร์ เพราะว่าอยู่ได้แค่สอง turn ไง เนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
skill ลูลูเบลคือ เดี๋ยวผีเข้าผีออกอะ ทอยสี่ปุ๊บ วนไหม โอเค ออกไหม สร้าง landmark เนี่ย เนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวโหดที่สุดแล้วเนี่ย ลูลูเบลคือตัวโหดที่สุดใช่ไหม ดูดเราอีกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
สลับหลุม อ้าวไม่ดูดหรอ
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
สลับหลุมปะล่ะ ไม่สลับด้วย ไม่สลับหลุมด้วย ทอยไปลงสีเขียว แปนอวกาศติดอีกไหม โอเค เอาวางไว้ที่ เมืองเขา สังหรณ์ใจว่าจะไปลง เอ้า เราสีฟ้า <laughs> เบอร์เหรอ เบอร์อีกแล้ว นอนน้อยนะทุกคน ทอยเบิ้ลสองอีก
ตาฉันแล้ว
จะได้ไหม โอเค เขามีป้องกัน ไม่มี ข้อเสียของลูลูเบล ก็คือเมืองไม่แพงนี่แหละ ใช่ เมืองไม่แพง ยังติดอยู่นะ โอเค คราวนี้ติดทุก skill เหาะไปที่ เขาตัดเมืองคู่เราไปหมดเลยอะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ควบคุม
เจ๋งอะ
เก้าแล้วกัน
เก้า
เมืองเราไม่แพงอ่ะ เราต้องใส่อะไรแพงๆมา หมี
สุดยอด
เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเรา
Double สอง Double สอง
ทอยดีจังเลยตัวใหม่เนี่ย เมืองเขาแพงมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ว่าแล้วเราลืมอะไร เราต้องใส่หมีมาใช่ไหม แล้วก็ใส่ดูแถว
สี่
เราไปเปลี่ยนตาหน้าแล้วกัน อ่า เงินไม่พอ ถึงจะเป็นบัตรเชิญ แต่ว่าก็เงินไม่พออยู่ดี
ตาฉันแล้ว
เอาวางไว้ตรง แลนด์มาร์คที่แพงที่สุด ดูไม่ได้ด้วยนี่
Double
ทอยเด้งไปแล้วกัน ลุ้นควบคุม ไม่ออก อย่างน้อยอ่ะควรจะใส่มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับลีลิธ
ตาฉันแล้ว
แต่ก็นะ เจ็ด
เจ็ด
ดูดกับควบคุม ออกแค่ดูด เมืองแพงไหม สิบห้า เอ็ม ได้อยู่ แต่เขาจะยอมไหม
ยอด
โอเค
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุนได้เล่นเป็นคนที่สอง
ตอนนี้เราไปเปลี่ยนจี้มาแล้ว ใส่โอ่งดูดมากับหมี จะได้เมืองแพงๆ แต่เรามาเจอกับ
Double
บีฮยอง บีก็น่าจะเด้งดูด ใช่ เด้งดูด
สี่
เขาป้ายสีได้น่ะ เพราะฉะนั้นเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
มันเป็นเรื่องยากมากเลย เพราะเราเพิ่งเปลี่ยนจากดูดกง
สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นดูดแถวเอง ทำไมตอนที่เราใส่ดูดกงถึงไม่มา
สี่
ยากแล้ว โอเค ออกหมด ออกหมดทุกสกิล มาตรงนี้ สีเขียว
แลนด์มาร์ค
ทำเมืองคู่เอาไว้ เผื่อเราจะได้แอบจบวีคได้
ตาฉันแล้ว
เป็นสิบสองได้ไหม
สิบเอ็ด
ฮ่า ออกไหม สร้างแลนด์มาร์ค ออก
สร้างแลนด์มาร์ค
มาตรงสีม่วง
สร้างแลนด์มาร์ค
ออกแค่ดูด ควบคุมไม่ออก เราจบวิกดีกว่าเนาะ ขี้เกียจดูดเขา แล้วก็มาป้ายสี แล้วเขาก็ recharge อะไรอีก เอาไว้ที่แลนด์มาร์คเขานั่นแหละ ทอยเบิ้ลสอง เราต้องเบิ้ลเยอะๆ
สอง
เอาความได้เปรียบมา แล้วก็ไม่ออก
ฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เบิ้ลสิบสอง เบิ้ลสิบสอง
สิบ
ฮ่า ป้องกันเท่าไหร่ ยี่สิบเก้า
เก้า ตาฉันแล้ว สอง
เกลียดมากเลยป้องกันยี่สิบเก้าอ่ะ มันติดดีจริงๆนะ เวลาเราเล่นเองอ่ะ ไม่ติด เนี่ย skill ก็ไม่ออก
เก้า
ป้ายสี ป้ายสีเรา
ตาฉันแล้ว
ทอยอะไรดี มันสิบสอง
สิบสอง ตาฉัน
เราทอยไม่ได้ไง มันก็เลยใช้ เรดมอนสเตอร์ ไม่ได้ ถ้าทอยเบิ้ลเบิ้ล
สิบสอง
เราก็อาจจะได้ใช้ เรดมอนสเตอร์ มากกว่านี้ เนี่ย พอมาตกหัวมุมอ่ะ skill ก็ไม่ออก อ่า ทอยลงคุกไปเลย ออกไหม มันตรงสีม่วง
สร้างแลนด์มาร์ค
ควบคุมด้วย เนี่ย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงดิ อ่ะ ไปไกลๆเลย สิบสอง
สิบสอง
ป้ายสี แล้วก็ไป recharge ใช่ไหม
แปด
อย่า recharge ก็พอ โอ้โห สุดยอด ขออะไรได้อย่างนั้น <laughs> บอกว่าอย่า recharge อย่า recharge ไง
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
เอาไว้ตรงนี่แหละ แพง เรากลัวเมืองแพงเขา
ห้า
อ่ะ จะติดไหม เนี่ย เฮ้ย แบบนี้ไงเขาถึงอยากได้ตัวที่ถูกปลุกกัน โปรดดูไว้ด้วยนะ ลูลูเบลอะ
สิบสอง
skill ไม่ออก นะ จี เอ็ม ที่เห็นอัพยี่สิบเก้าไม่ใช่อะไรนะ
การป้องกัน
ลืมอัพ สอง บี โอ้โห
ใช้การไม่นะ
ดีนะไม่ตัดการ์ด
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วป้องกันเราอะ จะตายอีกไหมเนี่ย โดนดูดอีกไหม
ห้า
ป้ายสีเราอีก
ตาฉันแล้ว
เอาไว้นี่เลย บางแพง ทอยเจ็ด เอาไงดี
เก้า
อะไรเนี่ย
ไม่นะ
ไม่น่ารอดแล้วแหละ
หก
ฮ่า
ไม่นะ โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ โหยเกือบชนะแล้วเชียว กันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ตา สุดท้ายแล้ว แล้วก็มาเจอกับตัวแจกฟรี หวังชนะเถอะนะ ลูลูเบล
สิบสอง
ลูลูเบลผู้นอนหลับ ตกหัวมุม skill ก็ไม่ออก
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เห็นไหม เห็นไหม
สอง
เห็นความอ่อนแอของลูลูเบลที่นอนหลับยัง เซิร์ฟอื่นเขาถูกปลุกกัน เซิร์ฟนี้นอนหลับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเค ทอยเจ็ด นี่เราตกหัวมุมมา
เจ็ด
สองรอบละ skill นางยังไม่ออกเลย ออกแต่และสร้าง land แล้วเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
มานี่แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
นางเมืองผุดดีไงตัวเนี้ย
เจ็ด
ถ้าเมืองผุดแล้วทอยต่อคือ
ตาฉันแล้ว
<laughs> นึกว่าจะมองผุดแล้วทอยต่อ
สิบ
อ่าสิบ ออกไหม ออกแต่แลนด์มาร์คอีกแล้วเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ไป ดูด ป้องกัน ถ้าป้องกันยี่สิบเก้าคือ ร้องไห้ นึกว่าป้องกันยี่สิบเก้าแบบเมื่อกี้ ห้า
ห้า
ตัดการ์ดเปล่า
ยอด
เขายังไม่ยอมเรา เขาไม่ยอมเรา
สิบ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว เรดมอนเตอร์เราลดประสิทธิภาพลงแล้ว
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
ทอย สิบสอง
Double สิบสอง
โดดเข้ามา ป้องกันออกอีกแล้ว แต่ว่าเราได้เชิด ตอนเจอกับ บีไฮยองเราไม่ได้เชิดเลย หก ห้า กะยากมากอะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนมาไว้ตรงกลางได้ไหม เกรดลูกเต๋าอะ
เจ็ด
เราเป็นคนถนัดซ้ายด้วยเนี่ย ป้องกันอีกปะล่ะ นั่นไง อ่ะ ทอยเก้า ขี้
เก้า
ใช่
ยอด
ในที่สุดก็ชนะ กับตัวละครแจกฟรี
ยอดนักลงทุน
อ่า สำหรับใครที่กำลังจะหาเรดมอนเตอร์ เอามาเล่นกับ เอามาเล่นกับไอรินถือว่าโหดอยู่นะ แต่เอามาเล่นกับลูลูเบลอะ เหมือนผีเข้าผีออกอะ ถ้าจะติดก็คือติดดี แต่ถ้าไม่ติดก็คือ เงียบเลย เพราะ skill ลูลูเบลมันแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไง ใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้สู้ๆนะ ใส่แว่นเราคงไม่อยากเติมอ่ะ เพราะว่าไม่มีเงิน สวัสดีครับ